เปิดอาณาจักรธุรกิจเครือ Iberry Group Iberry Group นะคะเป็นธุรกิจร้านอาหารพรีเมียมค่ะที่มีการสร้างสรรค์แบรนด์ให้มีความโดดเด่น และเรียกว่าเป็นธุรกิจที่ประสบความสำเร็จในประเทศไทยค่ะ Iberry Group นะคะจะมีร้านอะไรที่อยู่ในเครือบ้าง และกลยุทธ์เด็ดของ Iberry Group อะไรที่ทำให้ธุรกิจนั้นมีความโดดเด่นในตลาดอาหาร เราจะมาพูดคุยกันในรายการของ World Wide Wealth ค่ะ
สนับสนุนโดยแชมป์สปิริต True Spirit คิดอย่างแชมป์ทำอย่างแชมป์
Iberry Group นะคะก่อตั้งโดยคุณปลาอัจฉรา บุรารักษ์นะคะซึ่งก่อตั้งขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ค่ะจากความชอบของคุณปลานะคะที่มีความหลงใหลในไอศครีมและความมุ่งมั่นในการสร้างธุรกิจของตนเองคุณปลาค่ะจึงตัดสินใจเปิดร้านไอศครีมเจลาโต้เล็กๆชื่อว่า iberry ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง โดยเน้นความสร้างสรรค์และก็รสชาติที่ใช้ผลไม้ไทยเป็นวัตถุดิบหลักค่ะอย่างเช่นการใช้มะม่วงไทยทุเรียนไทยและเรียกว่านี่เป็นการสร้างความแตกต่างจากไอศครีมทั่วไปในตลาดไทยค่ะหลังจากความสำเร็จของร้านไอศครีม iberry นะคะคุณปลาก็ได้มีการขยายกิจการสู่การทำร้านอาหารหลายประเภทค่ะโดยพัฒนาคอนเซปต์แบรนด์ใหม่ๆตามความต้องการของตลาดและพฤติกรรมของผู้บริโภคด้วย ซึ่งปัจจุบันตอนนี้นะคะทาง iberry เองได้ขยายอาณาจักรเป็นธุรกิจอาหารและคาเฟ่ที่มีความหลากหลายมากกว่า หกสิบ สาขาซึ่งมีแบรนด์หลักๆดังนี้ค่ะ iberry ที่เป็นไอศครีมโฮมเมดหลากหลายรสชาติที่ใช้ผลไม้ไทยร้านกับข้าวกับปลาค่ะที่เป็นร้านอาหารไทยร่วมสมัยรสนิยมร้านก๋วยเตี๋ยวและอาหารสตรีทฟู้ด โรงสีโภชนาร้านอาหารแนวเหลาร่วมสมัย ทองสมิธร้านก๋วยเตี๋ยวเรือระดับพรีเมียม ชิ้นโบแดงหมูกระทะสไตล์พรีเมียมของไทยและล่าสุดกับธุรกิจใหม่ในเครือของ Iberry Group นะคะนั่นคือโต๊ะคิมร้านข้าวมันไก่ค่ะที่เพิ่งเปิดตัวไปนะคะเมื่อเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งสาขาแรกตั้งอยู่ที่พาร์คสีลมโดยร้านนี้นะคะมีคอนเซปต์ในการนำเสนอข้าวมันไก่สไตล์แบบไทยไหหนานค่ะโดยเน้นคุณภาพและการยกระดับอาหารพื้นบ้านให้ดูพรีเมียมและทันสมัยมากขึ้น โดยทั้งหมดนี้นะคะดำเนินการภายใต้บริษัทต่างๆไม่ว่าจะเป็นบริษัท Iberry Homemade จำกัด บริษัททองสมิธสยามจำกัด บริษัท The Platter มหานครจำกัด และบริษัท โอ เอ็ม จี เอ็ม Bangkok จำกัด ซึ่งเป็นเจ้าของ Oh My God Mother ค่ะ แล้วกลยุทธ์การทำธุรกิจของ Iberry Group มีอะไรกันบ้างไปดูกันเลยค่ะ Iberry Group มีกลยุทธ์ธุรกิจที่หลากหลายนะคะเพื่อให้สามารถแข่งขันและเติบโตได้ในตลาดร้านอาหารที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วค่ะไม่ว่าจะเป็นการสร้างแบรนด์หลายรูปแบบโดยมีการขยายประเภทของแบรนด์เพื่อให้เข้าถึงกลุ่มลูกค้าที่แตกต่างกันมากขึ้น หรือจะเป็นการยกระดับอาหารพื้นบ้านให้มีความพรีเมียมค่ะ เรียกว่าเป็นกลยุทธ์สำคัญนะคะ นั่นคือการนำอาหารพื้นบ้านที่คุ้นเคย อย่างเช่น ข้าวมันไก่และหมูกระทะ มายกระดับให้มีความทันสมัยและพรีเมียมมากขึ้น อย่างเช่น การทำร้านโต๊ะคิม หรือชิ้นโบแดงค่ะ รวมถึงกลยุทธ์การร่วมทุนและการขยายสาขาอย่างรวดเร็วนะคะ ซึ่ง Iberry Group ค่ะได้มีการใช้กลยุทธ์ร่วมทุนกับ partner อย่างเช่น การร่วมทุนกับแบรนด์ก๋วยเตี๋ยวเรือทองสมิธในการขยายฐานลูกค้าและเพิ่มโอกาสในการทำกำไรค่ะ ซึ่งรายได้และผลกำไรของธุรกิจเครือ Iberry Group มีอะไรกันบ้างไปดูกันเลยค่ะ ข้อมูลจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้าระบุว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก บริษัท Iberry Homemade จำกัด ทำรายได้รวมถึง สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้านบาท กำไรสุทธิ สี่ร้อยสิบแปด ล้านบาท บริษัททองสมิธสยามจำกัด รายได้รวม แปดร้อยห้าสิบหก ล้านบาท กำไรสุทธิ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาท บริษัทแพลตเทอร์มหานครจำกัด ซึ่งเป็นธุรกิจอาหารเวียดนามและยุโรป รายได้ สามร้อยสี่สิบ ล้านบาท และกำไรสุทธิ เจ็ดสิบเอ็ด ล้านบาท บริษัท โอ เอ็ม จี เอ็ม Bangkok จำกัด รายได้ สิบ ล้านบาท ขาดทุนสุทธิ สี่จุดแปด ล้านบาท โดยในปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ ธุรกิจมีการวางแผนขยาย ยี่สิบห้า สาขาใหม่ พร้อมกับเปิดตัวแบรนด์ในคอนเซ็ปต์ใหม่ๆนะคะ อย่างเช่น Multi Store หรือพื้นที่ Cloud Kitchen เพื่อเพิ่มช่องทาง Delivery ค่ะ เรียกว่า Iberry Group นะคะ เริ่มต้นจากการทำร้านไอศครีมเล็กๆค่ะ จนตอนนี้ได้ขยายเครือเป็นร้านอาหารนะคะ ที่มีขนาดใหญ่แล้วก็มีหลายประเภทด้วย โดยยกระดับอาหารพื้นบ้านให้มีความพรีเมียมค่ะ โดยมีการขยายสาขาไปในห้างหรือชุมชน รวมถึงนะคะยังมีการใช้ Cloud Kitchen ค่ะ ที่ตอบโจทย์ต่อตลาด Delivery เรียกว่าเครือ Iberry Group นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ชัดเจนค่ะ ที่ประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจในประเทศไทย มีการสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์นะคะ ที่มีความสร้างสรรค์ มีแบรนด์ รวมถึงนะคะ ยังมีการใช้กลยุทธ์การตลาดที่มีความโดดเด่นด้วยค่ะ